สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาเปิดนี่ครับ ที่แลกเชลกันได้ เห็นเขาได้กันเยอะฮะ ก็เลยอยากลองบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะได้ตัวอะไร ผมกลัวเหลือเกินวันแรกๆเห็นเขาเปิดกันได้ตอเลสเนมา วันนี้ผมมาเปิด ผมไปดูใน Facebook มาแล้วแบบเขาได้กัน แวนเพอร์ซีแบบแต่ละตัวแบบ ไม่ค่อยน่าลุ้นเลย เอาละครับ ผมจะนับ1 ถึง 10นะ แล้วก็เปิดเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไป มาโคร้อยครับ จะดีใจดีเปล่าวะไอ้เชี่ยแม่งเอ้ย ผมเพิ่งเปิดได้บวก2ไปเมื่อไม่กี่วันนี้ครับ โอ้โห มาโคร้อย ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ผมหนึ่งถึงจะเป็น1 ID แต่มันก็ยังดีครับที่มันเปิดได้แสงครับ โอ้ย ดีใจดีไหมเนี่ย